สวัสดีครับวันนี้เราอยู่วันที่สนามชนโคทรายขาวนะอำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราชนะวันนี้เรามาแลกความทดความสมบูรณ์ของวัวที่ทำการชนกันที่สนามทรายขาวในวันที่7 กุมภาพันธ์นี้นะนี่คือชมนาโคอีกปีที่สุดของวันนะครับสวัสดีครับพี่บ่าวครับ
ครับสวัสดีครับ
ผมมาจากที่มันวัวชนในใต้นะพี่บ่าวชื่ออะไรจะนำตัวรู้จักเทียบ
ชื่อน้ำครับ
พี่นามนะ
ครับ
พี่นามมาจากไก่ไหนครับ
ขายเด็กบ้านๆครับ
ลูกบ้านนะครับ
ครับ
ว่าตอนนี้ชื่ออะไรครับพี่นาม
ปาบึกครับดุกด้างใจเด็ดเพชรปาดังครับ
หรือว่าปาบึกนะครับน้องอายุกี่ปีครับพี่
7 ปีกว่าครับ
7 ปีวะนะครับพ่อสามารถว่าน้องเป็นลูกเขาตัวไหนครับ
ลูก กวนตรงครับ
ด้วยกวนลูกค้านะครับ
ครับ
น้องเคยบ้านกันช่วยมาแล้วกี่ครั้งครับพี่
2 ครั้งครับ
สองครั้งครั้งล่าสุดนี่ชนะที่ไหนมาครับ
ชนะบัวโลครับ
ชนะบอรอมานะครับรอมันเกียร์ที่ได้พี่
6 นาทีครับ
ประมาณ6 นาทีพี่เจ้าไปกินเลยนะครับ
ครับ
ติดกูล่าสุดนี่พี่ดังว่างน้องไปเกียร์ที่ครับ
25ครับ
ประมาณ25 นาทีนะวิชาตั้งจนน้องเป็นไปไหนครับ
รุ่นครับ
รุ่นอย่างเดียวไม่แก่ลูกไก่นะครับ
ครับ
พี่นามาอยู่คอกตั้งด้วยแล้วครับ
11 วันครับ
11 วันนะครับ ถึงน้องติดกูนี่ครับกินหญ้ากินน้ำปกติไหม
ปกติครับ
คือไม่เหลืองหญ้าไม่กองน้ำไม่อะไรนะครับครับผมแล้วเรื่องหญ้านี่พี่ดามาเองหรือว่าชาวครับ
ครับ เจ้ากันเรื่องกลับไปตัดที่บ้านกันครับ
อ๋อมีแบ่งเองที่บ้านกันครับครับผมน้องมีนิสัยดอนเกเรไหมครับติดกูรอบนี้
ไม่ครับ
คือคุณกับทุกคนหรือว่าจำกว้านครับ
คุณกับทุกคนกันครับ
อ๋อคุณกับทุกคนนะครับครับผมเนาะเดินน้องว่ากิโลได้ครับพี่ดำ
6 โลครับ
6 โลตอนนี้เบาๆยังครับ
ยังครับ
ยังปกติอยู่เลยนะครับครับผม
ครับ
เวลาเดินนี่มีหลักกรุบหลักยอกไหม
มีมั่งครับ
อ๋อมีมั้งแต่เวลาเหนื่อยๆนะครับผมก่อนจะถึงวันชนครับพี่เจ้าปลาบึกนี่มีความสมบูรณ์กี่เปอร์เซ็นต์เลยครับ
ครับ 90ครับ
90% เลยนะครับกาวันชนกันเต็มร้อยนะ
ครับ
พี่นำมันใจแกได้รอบนี้
90ครับ
มันใจ90นะครับกาวันชนกันเต็มร้อยนะปอมป้าเออลูกลบกายแล้ว
ครับ ครับ
ให้พี่ดำฟักถึงให้พี่แล้วก็พูดต่างของเจ้าปลาบึกได้เลยครับ
ฝาก FC ปาบึก มาช่วยเป็นกำลังใจให้ปาบึกด้วยครับ
ครับผม ยังไงสมาชิกอย่าลืมติดตามชมตามเชียร์นะตุกดังใจเด็ดเป็ดปลาหลังเลยปลาบึกได้ที่สนามชนโคใส่ก้าวนะคู่นี้ก็ชนกัน1,20,000 บาทนะคู่ที่5นะพบกับก้าวห้ามอัศวินพิชัยหรือว่าก้าวลอนี่นะยังไงผมก็ขอให้พี่น้ำนะแล้วก็เจ้าปลาบึกนะเอาเบียร์เอาเงินโลเงินล้านลบไก่ลบพองนะขอบคุณมากเจียนะมาครับขอบคุณมากครับครับ สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่สนามชนโคไส้กาววัดไส้นะครับจังหวัดนครศรีธรรมราชนะวันนี้เรามาแลกความทดความสมบูรณ์ของวัวที่จะทำการชนกันที่สนามไส้กาวนะครับในวันที่27 กุมภาพันธ์นี้นะครับนี่คือชมนาโกเอกพิเศษสุดของสนามวัดไส้นะครับไส้กาววัดไส้ในวันที่27นี้นะครับครับเรียกพี่บ่าวครับ
ครับผม
ผมมาจากที่บ้านวัดชนในใต้นะครับพี่บ่าวชื่ออะไรอยู่นะครับ
ไม่เกินครับผม
ไม่ขึ้นนะครับ มาจากไหนครับพี่
กายโก้ผู้ใหญ่ชำนาญปันฟันดีรอดครับ
ครับผมวัวตัวนี้ชื่ออะไรครับ
ข้าวห้ามอัศวินปีชัยข้าวรอนนี่ครับ
ขาวรอนนี่ครับน้องวัวอายุกี่ปีครับพี่
7 ปีครับผม
ประมาณ7 ปีพี่พ่อทำมาว่าเป็นลูกเขาตัวไหนครับ
ถ้าหยาดว่าแดงนายกเกียร์ครับ
ครับผมน้องเคยฟังกันช่วยมาได้กี่ครั้งครับ
สีกลางครับ
สีกลางกลางลำชุดนี้ชนะที่ไหนมากครับ
ตามีดำครับ
กายมีลำนะครับติดกูลาชุดนี้ว่างหน่อยกี่นาทีครับพี่
เรากี่มานาที
ประมาณ30 นาทีนะครับวิชาทางชนน้องเปลี่ยนไปแล้วไหนครับ
ขึ้นเลยยอง
เป็นยองครับผมพี่มาอยู่ของไรกี่วันแล้วครับ
ชิบมาวัน
ประมาณ10 15วันนะครับก็มาอยู่สะดวกสบายมากพี่นี่
สะดวกสบายครับผม
ผมน้องกินหญ้ากินน้ำดีไหมครับติดคุณแบบนี้
กินดีครับ
ถึงเรื่องหญ้านี่พี่ย่าเองด้วยชาวครับพี่
สลับกันปะ
อ๋อคือผสมมาทางนะครับครับผมน้องติดคุณแบบนี้มีนิสัยตอนไหมครับ
ครับผม ยังมัง
ยับตอนนักยินนะจำกว้านหรือว่าเต้งพี่
จำกว้าน
อ๋อจำกว้านนะครับจำกว้านเดินน้องว่ากิโลได้ครับพี่
ตามที่รู้
ประมาณ3-4 โลนะครับตอนนี้เบาๆลงยังครับ
เบาเลยครับ
เบาแล้วนะครับก่อนจะถึงวันจนกับในสายตาพี่บ่าวเนี่ยเจ้ารอนนี่นี่มีความสดความสมบูรณ์กี่เปอร์เซ็นต์ครับ
เกินร้อยครับผม
เกินร้อยพร้อมเต้งแล้ว
ครับผม
ครับผมพี่ไม่เกินมันใจแค่ไหนครับ
กะเกินร้อยเลยครับ
เกินร้อยนะพร้อมเอาเงินโลรับกายแล้ว
ครับ ครับ
ให้พี่บ่าวฝากถึง FC แล้วก็ผู้ติดตามของเขารอนนี่ได้เลยครับ
กะควักชมควักเชียร์การอนนี่กันนะครับวันที่27นี้
ครับผม
ครับ
ยังไงตามอีกอย่าลืมติดตามชมตามเชียร์นะครับก้าวห้ามปัสวินพิชิตชัยหรือว่าก้าวรอนนี่ได้ที่สนามชนโค หน้าอาใส่ก้าวในวันที่17 กุมภาพันธ์นี้นะครับคู่นี้ก็เป็นคู่อีกพิธีสุดของวันเลยนะครับชนกับดุกด่างเจเด็ดเป็ดปะดังเลยป่าบึกนะครับยังไงผมก็ให้พี่ไมเคิลแล้วก็เจ้าข้าวรอนนี่นะครับเอาเบียร์เอาชนะเงินโลเงินล้านรอบกายนะครับขอบคุณมากเทียได้มากครับขอบคุณมากครับนี่ครับ
ครับผมครับ